ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆ ใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครโอเค มาเข้าเรื่องการดูดวงกันนะ วันนี้เราก็จะมาทำนายเสี่ยงทายด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคย เสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือเราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แต่การเสี่ยงทายคือการมาให้ไพ่บอกเล่าเรื่องแล้วมารอดูมาลุ้นกันว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เหตุการณ์ที่ไพ่ทำนายอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเป๊ะๆเลย หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ การดูดวงแบบนี้นะครับเป็นการดูดวงโดยรวม บ่อยครั้งที่คำพยากรณ์ออกมาดีคำทำนายออกมาดี แต่ได้ผลไม่เท่ากัน เพราะแต่ละท่านมีกรรมส่วนตัวไม่เท่ากันนี่นะครับ นี่คือเหตุผลนะกรรมส่วนตัวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้ฟังคำทำนายไว้เป็นแนวทางดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ ดวงชะตาไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิต รับฟังไว้เป็นแนวทางเป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะ โอเค หัวข้อที่เราจะเสี่ยงทายดูกันในวันนี้ก็คือ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว เป็นหัวข้อความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่มีพิษไม่มีภัยเช่นเคยดูได้ทุกท่าน ดูได้ทุกราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะครับ random แบบนี้เสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าน ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหสี่เหรียญกอดตัวเองแน่นเลยใบนี้ทำนายได้2อย่างในเบื้องต้น อย่างแรกคุณยังไม่อยากยุ่งใครมากมายช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหามากคนมากความ คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นนะครับก็เป็นไปได้ทำให้คุณรู้สึกเบื่อการเข้าสังคมไม่อยากพบปะผู้คนถ้าไม่จำเป็นอะไรแบบนี้นะครับเป็นไปได้อย่างที่หนึ่งและอีกความหมายหนึ่งใบนี้หมายถึงการอยากสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บหอมรอมริบเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างฐานะเพื่อทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานะเพื่อแต่งงานสร้างฐานะเพื่อสร้างครอบครัวสร้างฐานะเพื่อดูแลพ่อแม่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่สร้างฐานะเพื่อตัวเองแม้แต่บางท่านอุปการะสัตว์อุปการะหมาแมวไว้มีภาระต้องดูแลนะเป็นเสาหลักครอบครัวมีภาระแบบนี้ก็เป็นไปได้ช่วงเวลานี้นับเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บเงินเก็บทองนะครับไม่ว่าคุณจะมีเงินเก็บมากน้อยแค่ไหนไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่การตั้งใจเก็บค่อยๆเก็บไปก็จะเติบโตได้นะครับ นี่คือความหมาย2อย่างของใบนี้นะครับแล้วก็ หัวข้อวันนี้มีแนวโน้มไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาคือใคร โอ้โห Justice เขาคือคนที่ตามความเชื่อนะตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าส่งมาให้คุณจักรวาลส่งมาให้คุณเป็นคนที่มีโอกาสมาคู่กันเพียงแต่ว่ายังไม่รู้จักกันดีพอยังไม่รู้จักกันมากพอแต่มีแนวโน้มที่จะรู้จักกันแล้วหรือไม่อย่างไรขอไพ่ขยายใบต่อไปนะครับ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาคือใคร หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองหมายถึงคนที่รู้จักกันมาจากแวดวงการงานก็ได้เพื่อนของเพื่อนก็ได้ connection ก็ได้ใดๆก็แล้วแต่คนนี้กับคุณนั้นเคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วยังไม่สนิทกันแต่รู้จักกันจริงๆมีตัวตนจริงๆนะครับไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ทักมาจีบแบบนั้นอย่าไปคุยนะระวังโดนหลอกนะแบบนั้นนะต้องรู้จักกันจริงๆเคยเห็นกันจริงๆไม่สนิทก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สนิทกันเองเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีเพื่อนเป็นตัวประสานเป็นคนกลางนะมีเพื่อนเป็นคอยเชื่อมความสัมพันธ์เป็นเพื่อนของเพื่อนเป็น connection เป็นคนที่เคยค้าขายกันมาถ้าคุณค้าขายนะหรือถ้าคุณทำงานประจำก็เป็นคนที่เคยประชุมสัมมนาร่วมกันเคยดูงานร่วมกันอะไรแบบนี้มีความเกี่ยวข้องกันด้านการงานชัดเจนและมีแนวโน้มย้ำเลยว่ามี connection ร่วมกันอย่างน้อยๆต้องมีเพื่อนร่วมกันหรือมีคนรู้จักร่วมกันเป็นคนกลางได้ทำให้คุณสองคนมาเจอกันคนรู้จักคนนี้แอบรักแอบชอบคุณอยู่เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว ลักษณะของเขาเป็นยังไง ลักษณะของเขาเป็นคนยังไง ใช่คนที่คุณคิดหรือเปล่า ใช่ <laughs> Devil คนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่ามีแนวโน้มที่จะใช่คนที่คุณหมายตาหมายใจเอาไว้คุณเองก็เห็นเขาสะดุดตาสะดุดใจไม่น้อยเขาเองก็สะดุดตาสะดุดใจคุณพลังงาน Devil เป็นพลังงานมิดีมิร้ายหมายความว่าเป็นความสุขทางโลกเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นคนเราแน่นอนว่าการตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นเป็นการถูกใจรูปร่างหน้าตาและก็มีโอกาสถูกใจนิสัยใจคออัธยาศัยใจคอกันด้วยนะครับเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเคยได้คุยกันแล้วแต่ยังไม่สนิทกันเคยคุยกันแล้วแต่ยังไม่สนิทกันเขาถูกใจคุณทุกอย่างทั้งรูปร่างหน้าตาอัธยาศัยนิสัยใจคอน้ำใสใจจริงที่มีต่อกันเขาถูกใจคุณมากๆมาดูกันต่อนะครับแล้วจะยังไงต่อไป ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสคืบหน้าหรือไม่ หรือจะได้เจอกันอีกไหมหรือยังเจอกันอยู่เนี่ยตอนนี้ โอ้โหเด็กถือเหรียญ คุณกับเขาจะยังได้เจอกันอีกเรื่อยๆแบ่งเป็น2กรณีนะถ้ายังเจอกันอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอจะเจอกันเรื่อยๆอีกต่อไปมีความเกี่ยวข้องกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและความสัมพันธ์จะค่อยๆกระชับแน่นแฟ้นมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นและในความหมายที่2ถ้าไม่ค่อยได้เจอกันมีโอกาสเจอกันในอนาคตจากเรื่องงานจากเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ดีๆร่วมกันการเกื้อหนุนกันการอุปการะสนับสนุนกันการอุดหนุนกันแบบนี้เนี่ยแหละที่จะนำพาให้เขากับคุณได้มาเจอกันอีกในไม่ช้านะครับอย่างน้อยที่สุดนะย้ำเลยนะการมีเพื่อนร่วมกันมีคนรู้จักร่วมกันอยู่ในแวดวงเดียวกันทำให้การเจอกันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเจอกันสม่ำเสมอจะสนิทกันมากขึ้นแต่ถ้าไม่ค่อยได้เจอกันจะมีโอกาสได้เจอกันในไม่ช้าโดยมีเพื่อนหรือคนรู้จักเป็นคนกลางตัวเชื่อมประสาน นะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่มีร่วมกันก็ชักนำพามาได้เช่นกัน คนกันเองเนี่ยแหละเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป โอ้โหเดี๋ยว Hierophant กราบสาธุใบนี้ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไปคำตอบตรงๆเลยตามหน้าไพ่เลยตำราสากลว่าไว้ Hierophant ออกมาคือคุณไม่ต้องทำอะไรเขาก็ไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้วตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่หมายความว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้เกิดขึ้นตามความเชื่อนะครับย้ำว่าตามความเชื่อและตามตำราสากล Hierophant ออกมาครอบคลุมแบบนี้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพรหมลิขิตก็ว่าได้แต่อาจจะยังไม่ใช่พรหมลิขิตแบบคู่รักหวานแหววอะไรขนาดนั้นเพราะคุณกับเขายังใหม่ต่อกันยังไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายแต่เป็นนิมิตหมายอันดีว่าอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆมีโอกาสเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันก็ได้มีโอกาสสนิทสนมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกี่ยวข้องกันด้านการงานยิ่งเจอกันยิ่งร่วมงานกันยิ่งประทับใจในความสามารถกันนะเรื่องรูปร่างหน้าตาอัธยาศัยใจคอนั่นถูกใจอยู่แล้วแน่ๆแล้วก็จะมีการประทับใจเรื่องการงานความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ธรรมดายิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะไรแบบนี้โอ้โหดีงามนะครับ มาดูกันต่อ เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาจะ take action ใดๆหรือไม่ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อกี้โอ้โห double สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magician เมื่อกี้มี Hierophant ไพ่พระแล้วมี Magician ไพ่นักปราชญ์ไพ่นักพยากรณ์ไพ่หมอดูออกมาความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เป็น2เท่า double ทวีคูณไพ่พระก็ว่าดีแล้วในความสัมพันธ์ยังมี Magician ออกมาอีกทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามอะไร ดังนั้นถ้าตั้งคำถามว่าเขาจะ take action ใดๆไหมเขาจะไม่ต้อง action อะไรมากเกินปกติไม่ต้องใช้ความพยายามเกินปกติในการเข้าหาคุณเหตุการณ์จะจัดสรรจักรวาลจะจัดสรรเหตุการณ์ดีๆให้คุณกับเขาได้พบปะเจรจาพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องโดยอัตโนมัติและในทางกลับกันคุณเองก็ไม่ต้องพยายามเข้าหาเขาเช่นกันให้ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยเดี๋ยวเหตุการณ์ดีๆจะพาไปเอง <laughs> นี่ใบนี้ไม่ธรรมดาและอีกอย่างนะสองใบนี้ออกมาคู่กันเนี่ยถ้าคุณเป็นสายมูหรือคนที่ชื่นชอบการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีสายขาวนะครับหมายความว่าสายขาวหมายความว่าการไม่เบียดเบียนผู้อื่นการไม่สาปแช่งผู้อื่นเป็นการขอพรดีๆให้ตัวเองนี่คือสายขาวนะครับประมาณนี้และไม่มีพิธีกรรมประหลาดๆถ้าคุณคือสายมูสายขาวและชื่นชอบในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมคุณยิ่งประสบความสำเร็จเร็วขึ้นไม่เฉพาะด้านความรักความสัมพันธ์แต่หมายรวมถึงการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณก็ด้วยคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการตักตวงเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงดวงดีขาขึ้นนะครับไม่เฉพาะเรื่องความรักถึงแม้เราจะดูดวงในหัวข้อเรื่องความรักแต่อยากให้ดูอย่างตลอดต่อเนื่องเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ย้ำอยู่เสมอนะครับ อยากให้ดูแบบไม่กดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะต้นคลิปท้ายคลิปหรือแม้แต่ตอนนี้ก็เถอะ แม้แต่ตอนนี้พูดไม่ทันขาดคำสามไม้เท้า Three of Wands ความก้าวหน้ากำลังมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นมากการงานและชีวิตส่วนตัวความคาดหวังใดๆสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสเป็นจริงย้ำเลยว่าไม่เฉพาะเรื่องความรักหลายท่านไม่ได้รอคอยเรื่องความรักแต่รอคอยเรื่องการงานการเงินความก้าวหน้าในตำแหน่งการงานในชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวอยากดูแลครอบครัวให้ดีหลายท่านเป็นเสาหลักครอบครัวคุณจะมีการเติบโตมีความก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยมีโอกาสเป็นจริงนะครับว่ากันตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้ปรากฏคุณมีโอกาสก้าวหน้าชัดเจนแต่ดังกล่าวไปแล้วนะแม้ไพ่จะออกมาดีคำทำนายจะดีแต่ผลที่ได้รับแต่ละท่านจะไม่เท่ากันเพราะแต่ละท่านมีกรรมส่วนตัวไม่เหมือนกันนะครับโอเคมาดูกันต่อครับแล้วก็ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว <laughs> แล้วมีแนวโน้มจะสมหวังกันไหมเนี่ย แอบดูข้ามช็อตไปหน่อย คุณกับเขายังไม่สนิทกัน แต่เราจะมาลองดูว่าคุณกับเขามีโอกาสจะสนิทกันมากขึ้นไหมมีโอกาสลงเอยคบหาหรือไม่ โอ้โหมีสามถ้วยชัยโยโหหิวผู้คนชัยโยเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยขนาดนี้ตามหน้าไพ่สามถ้วยตำราสากลว่าไว้ว่าจะมีความยินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแบ่งได้หลายอย่างแต่ผมมองเป็น2อย่างหลักๆคืออย่างแรกความเฉลิมฉลองยินดีในเรื่องส่วนตัวการงานการเงินการขึ้นบ้านใหม่การจัดงานมงคลใดๆในครอบครัวของคุณครอบครัวในที่นี้เป็นได้ทั้งครอบครัวโดยกำเนิดนะพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่มีคู่แล้วก็จะเป็นครอบครัวส่วนตัวของคุณก็ได้เช่นกันและในความหมายหนึ่งถ้าคุณคนโสดคุณมีโอกาสเตรียมเฮ ได้มิตรใหม่ได้เพื่อนใหม่ได้แฟนใหม่จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเอาจริงๆแม้แต่คนที่มีคู่แล้วก็จะยังมีคนมาจีบอยู่ดีเพราะคุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะก็ถ้าใครมีคู่แล้วมีคนมาจีบก็หนักแน่นเข้าไว้นะครับรักคู่ของคุณให้มากๆเพราะว่าคู่ของคุณดีอยู่แล้วใครเข้ามาจีบก็เว้นระยะไว้เป็นเพื่อนนะถ้าคนที่มีคู่แล้วมีคนมาจีบเพิ่มก็เว้นระยะไว้เป็นเพื่อนเท่านั้นพอแต่ถ้าคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้มีโอกาสเป็นผู้เลือกเป็นผู้ที่ชี้ชะตาตัวเองได้ว่าคุณจะเลือกใครเรามีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์เลือกใครเข้ามาในชีวิตคบหาเป็นกัลยาณมิตรแล้วค่อยๆพิจารณาด้วยความรอบคอบว่าใครที่เหมาะกับเราที่สุดแบบนี้มีความเฉลิมฉลองยินดีแน่นอนหรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็ต้องเป็นการงานการเงินดีขึ้นอะไรสักอย่างหรือหลายอย่างถ้ากรณีที่คุณทำบุญมาดีแล้วบุญส่งผลพอดีพร้อมๆกัน เอาล่ะครับมาดูใบส่งท้ายกันสิ วันนี้นอกจากเรื่องความรักแล้วเรื่องอื่นชีวิตคุณก็ยังมีโอกาสโชคดีดวงดีด้วยนะครับ เราจะมีข่าวดีใดๆเพิ่มเติมอีกไหมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้โห The Fool ลันลายินดีด้วย ความอิสระทางจิตวิญญาณความอิสระทางร่างกายจิตใจมาแล้วนับจากนี้ไปชีวิตคุณจะมีอิสระมากขึ้นถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าในใจมันมีเหมือนพันธนาการบางอย่างบอกไม่ถูกมันอึดอัดบอกไม่ถูกจากนี้จะโปร่งโล่งสบายโปร่งเบามากขึ้นอยากทำอะไรได้ทำอยากกินอะไรได้กินอยากพักผ่อนได้พักอยากเที่ยวได้เที่ยวบริหารจัดการเวลาส่วนตัวได้อย่างลงตัวมากขึ้นนะครับเรียกว่าถ้าเคยมีภาระหนักอยู่ภาระจะค่อยๆคลี่คลายหายใจหายคอโล่งขึ้นแบบนี้ความเป็นเดอะฟูลชีวิตจะสุขสบายยิ่งขึ้นส่วนเรื่องความรักเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปอย่างไรก็แล้วแต่ดวงคุณดีแล้วขอให้ตั้งมั่นในความดีนะครับดูดวงไม่งมงายดูเป็นแนวทางเอาไว้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตส่วนที่เหลือดวงดีแล้วคุณต้องไปปฏิบัติดีด้วยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ